หมอเตือน ไข้หวัดใหญ่กำลังระบาดอย่างหนัก อยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างชัดเจน ยอดผู้ติดเชื้อพุ่ง มาเช็คอาการพร้อมวิธีป้องกันค่ะ สาธารณสุขเตือน โรคติดเชื้อทางเดินหายใจมีแนวโน้มแพร่ระบาดสูง โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ ตั้งแต่ต้นปีมานี้มีผู้ป่วยสะสม 185,216 คน สัปดาห์เดียวมีผู้ป่วยเพิ่ม 12,000 คน สูงกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลัง โรคไข้หวัดใหญ่เกิดจากการติดเชื้อไวรัสอินฟลูเอนซาที่ติดต่อกันได้ผ่านสารคัดหลั่ง ซึ่งเชื้อนี้มีหลายชนิดมากพอที่จะทำให้สามารถแยกไข้หวัดใหญ่ในคนได้เป็น2กลุ่มใหญ่ค่ะ 1. ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลติดเชื้อแล้วก็ติดซ้ำได้อีก แต่ความรุนแรงจะลดลง เนื่องจากมีภูมิคุ้มกันบ้างแล้ว 2. ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ เกิดจากการกลายพันธุ์ของเชื้อ ก็ทำให้สามารถเป็นซ้ำได้ และติดเชื้อในวงกว้างขึ้น มาเช็คอาการไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่มักจะมีอาการที่รุนแรงมากกว่าไข้หวัดธรรมดา มักเกิดขึ้นทันทีทันใด ต่างจากไข้หวัดที่มีอาการค่อยเป็นค่อยไปค่ะ และที่สำคัญคือ ไข้หวัดใหญ่มักมีไข้สูงติดต่อกันหลายวัน โดยเฉพาะในเด็กจะมีไข้สูงลอยเกินกว่า 39-40 องศาเซลเซียส ติดต่อกัน 3-4 วัน อาจมีอาการหนาวสั่นสะท้านร่วมด้วย ในขณะที่ไข้หวัดธรรมดาอาจมีไข้แต่ไม่สูงมากนัก นอกจากนี้ในผู้ใหญ่มักมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลียอย่างมาก และเบื่ออาหารเป็นอาการสำคัญค่ะ ความน่ากลัวของไข้หวัดใหญ่อย่างหนึ่งก็คือ การเกิดภาวะโรคแทรกซ้อน ได้แก่ โรคปอดอักเสบ และโรคสมองอักเสบ ซึ่งมักเกิดกับผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวบางอย่าง เช่น โรคหัวใจ โรคปอด โรคเบาหวาน โรคไต การป้องกันไข้หวัดใหญ่คือ หมั่นล้างมือบ่อยๆ งดใช้สิ่งของร่วมกัน ไม่คุกคีใกล้ชิดผู้ที่เป็นไข้หวัด เลี่ยงสถานที่ที่แออัด และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ เอินเวย์ได้เลือกใช้ตำรับ Lianhua ชิงเวิน ซึ่งประกอบด้วยสมุนไพรจีน 13 ชนิด ใช้บรรเทา 6 อาการในหนึ่งเดียว จากไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ ที่มีอาการไข้ ปวดเมื่อยตามร่างกาย คัดจมูก น้ำมูก ไอ เจ็บคอ ปวดศีรษะ มีจำหน่ายตามร้านขายยาชั้นนำ ไข้หวัด ไข้หวัดใหญ่ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399